ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มะม่วงสี่อย่างนี้ สี่อย่างเป็นไฉนคือ มะม่วงดิบผิวสุก อย่างหนึ่ง มะม่วงสุกผิวดิบ อย่างหนึ่ง มะม่วงดิบผิวดิบ อย่างหนึ่ง มะม่วงสุกผิวสุก อย่างหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มะม่วงสี่อย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน บุคคล เปรียบด้วยมะม่วงสี่จำพวกนี้ มีปรากฏอยู่ในโลก สี่จำพวกเป็นไฉนคือ บุคคล ดุจมะม่วงดิบผิวสุกจำพวกหนึ่ง ดุจมะม่วงสุกผิวดิบจำพวกหนึ่ง ดุจมะม่วงดิบผิวดิบจำพวกหนึ่ง ดุจมะม่วงสุกผิวสุกจำพวกหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคล เป็นดุจมะม่วงดิบผิวสุกอย่างไร การก้าวการถอยการเหลียวการแลการคูการเหยียด การทรงสังฆาติ บาทและจีวร ของบุคคลบางคนในโลกนี้ ล้วนน่าเลื่อมใส แต่เขาไม่ทราบชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา บุคคลเป็นดุจมะม่วงดิบผิวสุกอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมะม่วงดิบผิวสุก แม้ฉันใด เรากล่าวบุคคลนี้เปรียบฉันนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคล เป็นดุจมะม่วงสุกผิวดิบอย่างไร การก้าวการถอยการเหลียวการแลการคูการเหยียด การทรงสังฆาติ บาทและจีวร ของบุคคลบางคนในโลกนี้ ไม่น่าเลื่อมใส แต่เขาทราบชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา บุคคลเป็นดุจมะม่วงสุกผิวดิบอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มะม่วงสุกผิวดิบแม้ฉันใด เรากล่าวบุคคลนี้เปรียบฉันนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเป็นดุจมะม่วงดิบผิวดิบอย่างไร การก้าว การถอย การเหลียว การแล การคู การเหยียด การทรงสังฆาติ บาทและจีวร ของบุคคลบางคนในโลกนี้ ไม่น่าเลื่อมใส ทั้งเขาไม่ทราบชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา บุคคลเป็นดุจมะม่วงดิบ ผิวดิบอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มะม่วงดิบ ผิวดิบ แม้ฉันใด เรากล่าวบุคคลนี้เปรียบฉันนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเป็นดุจมะม่วงสุก ผิวสุกอย่างไร การก้าว การถอย การเหลียว การแล การคู การเหยียด การทรงสังฆาติ บาทและจีวร ของบุคคลบางคนในโลกนี้ น่าเลื่อมใส ทั้งเขาทราบชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา บุคคลเป็นดุจมะม่วงสุก ผิวสุกอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มะม่วงสุก ผิวสุก แม้ฉันใด เรากล่าวบุคคลนี้เปรียบฉันนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเปรียบด้วยมะม่วงสี่จำพวกนี้แล มีปรากฏอยู่ในโลก